เคยกินเรื่อยอยู่ติ
เลย
ยันว่าผู้ลางคนกินเลยยันว่าหัวใจสั่น บ่อยากลองตัดในบ่ว่าแสนผ้าเข้าซะ อ้าผ้าช่างคักอะดีเด้อ โอ้ คิด ข่อยบ่เคยได้ตัดผ้าเข้าปานนี้โอ้ยสิซื้อมาใส่อยู่เฮือนก่อนเข้าคักอะลี
ตลาดลงผ้าผ้าลาย
ผ้าแบบนี้บ่ ผ้าลายติ ขายถึงอยู่บ่ผ้าลาย ซื้อมาให้น้องน้ำฝนร้านนี่ซ้ำนี่บ่หรือกลัวนี่แหละซื้อเก้าสิบ แบบนี้แหละ
แพง
เออมันหนักแพง สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะหลังจากเฮามาคุยกับทางสร้างแล้ว ก็เลยสิเข้ามาหาทาง สาวจอยอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เราก็ตั้งตัดฟืนอยู่ อ๋อ มีบ่บ่งกะเล่นนี่สาวจอย หึ บ่แน่ใจคันว่าเอาเรื่องบ่งกะเล่นข่อยอยากปบบ่ได้ข่อย อืมสบายดีเด้อ ดวงเดียวมันบ่ผ่าน มีอยู่ โอ้ ตัดพวกมันอ่อนนี่แหละเนาะ ถ้ามันใบคู่แล้วตัดยากคือหยังนี่ มันหยาบได้ คันเราเศร้าแล้วรถบ่อยู่ซื่อๆเนาะ เรานอนอยู่สองมื้อคือสิอยากลุกเป็นเฮ็ดเวียกบ่แม่นง่ายเด้ ใช้ลูกไปทางใดเลย เดินน้ำพอตู้เราให้ซ้ำลูกเจ้าก็ได้ โอ้ได้ฟืนได้หานอนลงเนาะ หากะหานลงงาหนึ่ง เอ้า ทางวาเซน สบายดีเด้อทางวาเซน โดยนี่บ่าวหยังก็บ่าวสาลี
บ่าวซาลี บ่าวซาลี
โอ้น้องเจ้าบ่
ชุมพร น้องเมีย สะเอ่อน้อง
ฮะ
น้องเมีย
น้องเมียเอาคือจะคือกับเจ้าแท้ซะ
คือกันบ่ แล้วจะได้ไปทำกันจ้ะ
<laughs> ก็คิดว่าเป็นน้องเจ้าคนใด
จะได้ไปทำกันเนาะ คือจะคือกันนี่
เอออันนี้พี่น้องทั้งเมีย
เออ
ก็ละคิดว่าน้องเจ้าเองบ่แต่เก่าคือบ่เคยเห็นไปน้ำเนี่ยเอามันคล้ายๆกันเด้เนาะ
พ่อจะไปแล้วกันได้เนาะ
บ่คือกับพี่น้องทั้งเมียได้มัน เออ ลูกลูกไผน่ะขออนุญาตถามก่อน
ถามน้ำ
โอ้อันนี้ โอ้
เอออยู่อยู่
โหแล้วเนาะ พ่อแล้วก็รุ่นเดียวกัน ฮะโอ้
เอารุ่นเดียวกันเนาะ
เออเออ
นี่มันเท่ากันนะ
โอ้โหนะโหเนาะ
บ่เนาะ ปลูกไฟเลย
อ้าไปเนาะ
นั่นแหละสิฮุบชอยแล้วกัน นั่นแหละสิไปฮุบชอยแล้วกระบะแล้ว โอ้ลูก
ขนาดว่าเป็นซิวแล้วอยู่กับเจ็บอยู่กับยังไม่ได้อยู่เนาะ
ใครเนี่ยแหละเอ้เราก็เลยเฮ็ดได้
เออเนี่ยลุยเลือดเนาะ
โอ้
เออแต่แต่อะไรไปแล้ว
เกือบเศร้าเลยเนาะ
โอ้ข่อยแล้วว่า
อันนี้เพิ่นก็สิซีเนาะอยู่บ่ได้ว่าไว้ผมก่อนบ่
เพิ่นไว้ห่มได้ตัวนี้น่ะเดซีนออกแล้วน้อยหนึงเด้
เป็นไรเพราะว่ากันเอาออกเอาออกง่ายนี่
โอ้
งานเนาะตัวนี้
แม่
ว่าหาผู้เฮือนมันมันสิบ่นั่นบ่จ้ะ
ป้าไว้ซะ
จังว่านี่แหละเฮือนเพิ่นก็สิปลุกทั้งนั้นเฮือนเพิ่นสิปลุกทั้งนั้นเด้
มันก็จ่ออยู่ใด ผู้มันก็บ่อยากวิดปานใดแหล้วเนาะ
จะ เป็นจ้อเนาะ
เอาออกซะตัวนี้เนาะ
แม่น
นี่เอา
งานนี่ได้
เอาเอาออกง่ายเนาะพูดน่ะ
ไว้แต่ต้นใหญ่มันน่ะติ
แม่น
แม่นวิดเลยบัดนี้
จักแล้วฟังเบิ่งหั่นแหละ ว่าเพิ่นสิวิทย์หรือบ่วิทย์ก็ได้
เนาะว่าเพิ่นว่าเฮา
อืมอืมอืม
เบิ่งแล้วมันคือสิต่ำเลยนะ
แม่นแล้วเพราะว่าดินมันก็บ่ได้กว้างเนาะ เฮือนก็ยังบ่ นั่นแหละว่าสิเฮ็ดจักแม่นนี่ก็ได้ มีแต่ถามสร้างเพิ่นซื้อเช้านี่ก็ ถามว่าค่าสร้างเพิ่นแบบใดเฮายกขึ้นตั้งเสาก่อแอวเทคาน
เรื่องค่าจ้าง
เพิ่นก็เอาคือกันกับทางพุ่น
โอ้
ต้นละพันคือกัน
แบบเดียวกันเนาะ
แม่นแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิเอากว้างเอายาวส่ำใดยังบ่ได้ถามเบาเตียงว่าเพิ่นสิให้เอาส่ำใดนะยังสิถามเพิ่นอีกอยู่ว่า
โอ้ ตัวขนาดนี้เราต้องค่าจ้างกันอย่างนี้มันนี้
ค่าสร้างตั้งนะมีแล้ว ทางข่อยนี่แหละ
โอ้
แม่น
ดีใจนำเพิ่นได้แต่เนาะ
อืม
แต๋วเนาะ
แตวแล้วข่อยน่ะเอิ้นแตวแล้วผู้ละนั่นเพิ่นเพิ่นเอิ้นสาวจ้อยข่อยเพิ่นสาวแตวอ่าตามสบายเด้อทั้งบ่แซนกับเอ่อ
แม่เพิ่นพันพื้นตึมๆอยู่
เออทั้งเบาสาลีเนาะ <laughs> ดูทั้งสาวแตวใส่ผ้าแล้วว่าสิเอามาสิตัดซอยนี่ เอามาดู ว้าแต่กันเห็นบ่งก็เล่นนี่ก็ยันยันบ่ได้ตัดดอก <laughs> นะพี่เด้อไงผู้ทั้งสาวแตวแล้ว โอ้ยเนาะเบิ่งสิลองสีมันก่อนยันลืมนะ ใช่ค่ะ ว่านี่ซื้อมาให้อันน้อง น้องน้ำฝนว่านี่ ดวงใหญ่ซ้ำน้ำเจ้าเนี่ย โอ้ยบ่เสียนเลย <laughs> กกมันนี่มักมีบ้งก็เล่นถ้าได้เบิ่งสิลองตัดเบิ่งก็เด้อโอ้เข่าแท้นี่ฮะบ่โอ้ผ้ายังคือเข่าคักแท้อันโอ้ตายกันบ้งก็เล่นก็ปบบ่แล้วนี่ฮะย่านว่าทางนั้นกะโอ้ สร้างว่าแท้แล้วว่าย่านแต่ค่อยโอ้ละเสียดไว้ดังบัดยามหนาวแล้วเดือนหนึ่งเดือนสองนี่อืมนี่ไม่อันนี้ดังคักเลยเนาะโอ้โอ้ผ้าเนี่ยเข่าคักแค่นี้โอ้พันสองอันก็เมื่อยเลยไผไผขึ้นนี่สิไผขึ้นกกมันนี่โอ้อะไรคือเก่าอ่าก็หันได้ช่องตอนเลยเด้ไปก็ได้เจ้าคือไปกองใกล้ก๊อกแท้บัดจูดผัดเหี่ยมก๊อกแท้
ปะไว้ซื่อ
ไปซื้อบ่
เทื่อละน้อย
อ๋อบัดจูจูเธอหน่อยดิอืมเออก็สิซีนช่วยอ่าสิใจกันบ่ญาติก็ได้ผ้าบ่มีด้ามดอกอ่าอืมโอ้เข่าแท้นี่ไฟซื้อมาดวงนี้โอ้หลายคนติโอ้โอ้โอ้ยโอ้โหโอ้ยังนี่ห้างบ่ห้างเตนห้างคาดวนบ่ห้างมันคือสิเฮ็ดจะได้ป่านนี้ ฮ่าเด้อบ่แม่นขึ้นตัดกลางคืนบ่นี่กงกงไม้ได้บ่ไล่แล้วอ่ะแม่นวานนี้ตอนแรงว่ะมันบ่เข้าใจ
วางลงบนเลยบ่นี่
จักบ่เพิ่นเพิ่นสิเอาลงเบิดเลยบ่ ติดไม้ใช้แล้วกันเอาลงเทื่อละหน่อย เอาไว้โฮมเดียวพอติ
โดย
โอ้ โอ้ขึ้นผู้ขึ้นก็ขึ้นเก่งแน่เนาะ
โอ้มีคนคน
ฮะ
คนตัวมันนู้น
แม่นแล้ว
ว่าหาสัญญาณด้วย
เจ้าอยากมีสัญญาณบ่
อยากมีสัญญาณ
ข้าเจ้าอยากมีสัญญาณเจ้าไปพู้นเด้อ ชุดผู้
ขึ้นเลยบ่
แม่นบ่ตูบแล้วอยู่ตะกี้ผู้ ไปก็ยังสิไปพู้นแล้วจักหน่อยนี่
นี่บอลนี่ก็มี
บ่ได้
บอลกกสม
พกชมใช่น่ะ
สมพอดี
พกชมพอดีบ่นี่
เลย
เอาโทรศัพท์ไปถิ่มไว้แล้วจ้ะ ไปเบิ่งดูว่าแสนคันมีเอิ้นข่อยนี่เด้อ
เห็นเห็นทีมงานเขาอยู่หั่น
<laughs> ท่านก็ขึ้นมันก็เปื่อยนี่ เดี๋ยวว่าซาลี่คือดง
อยู่กกนี่บ่มี
หืม
บ่กล่องขึ้นไปบ่มี
โอ้แต่บ่นั่นน่ะมี
เลย
เออเจ้าไปคันมีเจ้าเอิ้นข่อยเด้อ <laughs> แม่นบ่เจ้าว่าบ่นั้นมีเจ้าคือฮู้ว่ามี
เห็นทีมงานเขาเอากล่องปะอยู่กกไม้
โอ้แม่นบ่
เลยกกงากกสม
จุบ โอ้โอ้จุเพิ่นเว้ากันว่าบ่นี่มีเพิ่นว่าติ
เลย
มีบ่
ยับไปอีก
ฮะ ต้องขึ้นก็งิ้วบ่จัก
<laughs>
<laughs> สงสัยขึ้นก็งิ้วนะฮะ
เออแถวนั้น
แม่นบ่
เห็นเขาเจ้า
มีบ่
ปะโทรศัพท์แถวนั้น
โอ้ได้อยู่ละเปอร์เซ็นต์ โอ้ อ่ะซอยแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย ซอยตอนนี้ซอยได้ก็ซอยไปซอยไปน้ำถ่ายคลิปไปน้ำ
เลย
เมื่อยอยู่บ่เจ้า
บ่
กินบ่เอ็มด้วย
กิน
ฮะ
กิน
กินบ่เดี๋ยวไปเอามาให้ก็เด้อจ้ะ
เลย
เราเอ็มร้อยมาให้เรากันพี่น้องมีอยู่น้ำตู้น้ำรถ เจ้าก็เคยกินบ่เอ็มร้อยนี่
เคยกิน
ยันวานหัวใจวาย นี่ธงขยะ เก็บไว้เฮ็ดธงขยะเด้อ
เลย
เอ้า
มีอยู่
นี่เจ้า
เลย
<laughs> เอาลองกินมึงดูใส่พิษกันสีน้ำค้างพอแห้งแน่น่ะ มึงดู เคยกินเรื่อยอยู่ที่
เลย
ยันว่าผู้ลางคนกินเลยยันว่าหัวใจสั่น พอมีแห้งเนาะ
กิน
เจ้าบ่ทันได้กินข้าวบ่จ๊ะ
กินจังหน่อย
คือบ่กินให้หมดแล้ว เดี๋ยวไปกินอีก กินหมดแล้วแล้วเพราะมันเย็น
เลย
เรากินเอ็มร้อยกัน อ่าเถอะเนี่ย เจ้าน่ะเวลาเจ้าใส่เสื้อแบบนี้ก็ส่งขายาวนะเป็นตาเพ่งเป็นตาเพ่ง <laughs> เอฟ ซี ว่าโอ้ยสะพุนครับมัน แตวจะเป็นคือกันว่าซั่น เห็นปะ ไปใส่น้ำกันได้กับขี้เหนียวจูดขวดเตกต่ำพอแห้งนะ อ่ะโอเคตัดให้มันเปลี่ยนจะได้รถเพิ่นมามันสี มันสีอันนั่นบ่ได้
เลย
ไปแล้วกันสักหน่อย
หือ
ค้อนตี เอาค้อนตีมาละ แล้วเอาคาดมาให้แม่หน่อยเด้อแม่เสียเมื่อจอดเด้อ ผู้ทั้งน้องน้ำฝน ยังมาเอายังมาเอาค้อนตี สบายดีอย่าลืมเอาคาดมาไว้รถแม่เด้อแม่เสียเอาเมื่อจอด แม่ยังขี่ลืมแล้วเอามาปะแม่เด้อ อ่ะพี่น้องเห็นบ่ค้อนตีฮะ
เลย
เห็นดิ
เลยเห็นแล้ว
อืม อืมพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้สีเอาเอาเด้มื้อนี้ อันสีไข่ๆแน่แหละอยากเฮ็ดเวียกโลดคนเนาะ
เลย
คันเจ็บแล้วโอ้ยเฮ็ดบ่มีกำลังใจอยากเฮ็ด ได้ยินเสียงกันแซวๆโอ้ยรักไหลเด้เมื่อยแล้วเนาะ <laughs> ซาข่อยดอกว่า บ่อยากลองตัดนี่บ่ว่าแสนผ้าเข้าซะ เออผ้าช่างคักอะดีเนาะ โอ้ คิด ข่อยบ่เคยได้ตัดผ้าเข้าปานนี้โอ้ยสิซื้อมาใส่อยู่เฮือนก่อนเข้าผ้ากะลี
ตลาดลงค่าค่าหลาย
ผ้าแบบนี้บ่ ผ้าลายติ ขายถูกอยู่บ่ผ้าลาย ซื้อมาให้น้องน้ำฝนร้านนี่ซ้ำนี่บ่หรือกลัวนี่แหละซื้อเก้าสิบ แบบนี้แหละ
แพง
เออมันหนักแพง โอ้บ่าวสาลีโตคิดว่าลูกเต้าเล่าผู้ใดสิดอก อ่า จักปีแหละอายุนะ เออ ลูกก็ใหญ่น้ำ เออ เอาบ่จักเนาะ คันว่าวันพ่อแม่เรานั่นจักอยู่ <laughs> คันถามลูกเต้านี่แล้วแหละ สิฮู้เนาะสะโพเนาะสาวแต้วเนาะ
เลย
บ่ฮู้ เราอันลูกไผเออจักแล้วบัดนี้ โอ้ข่อยกะตัด ได้หลายเติบด้วยนี่ อีต้นเล่าพี่น้องซอยแล้วกัน เราจะให้มันเป็นในทางรถ เขามาบัดเขามานี่เนาะ
เลย
อืม สองอัน ถ้ามันหาไว้ใครอยู่จู่รถเนาะ
เลย
อ่ะเรียบร้อยเออ โอ้ยเมื่อยแล้วข่อยกะ นั่งเศร้าเมื่อยก่อนเด้อ
เลย
เจ้าบ่เศร้าเมื่อยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
เลย
ว้าข่อยบ่เมื่อย คือเก่งแท้เจ้า บ่เมื่อยแล้วว่าเสียนเด้ สร้างว่า
ได้อยู่ไปก็
ไปซอยบ่
ให้คุณว่า
เออเจ้าสิขึ้นเทิงว่าขึ้นแน่
โอ้ยบ่กล้าครับว่ะ
เออ
อันเรื่องเอียง เอียงลุกมาแต่หัวนี่เนาะ
บ่ข่อยอยากขึ้นอยู่
สุภาพสุภาพยังบ่ค่อยนั่นบัดใด
ข่อยอยากขึ้นอยู่ได้ว่าแสนแต่ว่าข่อยย้านความสูงว่ะ
เอา
บ่
แต่ข่อยก็สูงนำหมู่นะ
อยากขึ้นด้วยอยากขึ้นสูงก็ดีพี่
<laughs> เออ เดี๋ยวขึ้นพยานความสูงว่าซั่น จะขึ้นได้บ่คงไม่ค่ะจ้อย
ได้
ขึ้นได้แล้วว่ะ
อ๋อยอมเลยเนาะ
ยอมแล้วข่อย ตะกี้ขึ้นได้อยู่แต่ยังน้อยคาเฒ่านะขึ้นบ่ได้เลย
เอ๊ะเฒ่าแล้วโอ้ยมันเฒ่ากัน
เฮ้ยท่านได้เฒ่าเลย
แต่ข้าวอายุสิบปลายขึ้นได้เดี๋ยวนี้ยอม ยอมว่าแซ่ในเดี๋ยวนี้นะ
เมื่อกี้เขาให้ปีนเรื่องที่หมดแล้ว
แม่นข้าวตะกี้เดี๋ยวนี้ยอม
ที่หมดแล้ว
เมื่อยก็นั่งพักเด้อสะจ้อย
เลย
ว่าเราว่าเราบ่เมื่อยคอยดูหัวใจเต้นตุบๆ เอาเอ็มร้อยเรากินกินนี่แห้งหัน
ตัวพักบาทนี่
ถามมากินบ่เอ็มร้อยกินแล้วอะ
แม่มึงแม่มันพอเป็นไงวะน้อยเอ้ยเนาะ
แบบพ่อเฮ็ดอะไรเฮ็ดนะเมื่อวานนี้เราเจ็บแห้งกับมื้อซืนนอนเบิดมื้อ
เออ แม่แหน่บ่ตีเนาะยามเจ็บคือข่อยแล้วขนาดข่อยมุ่งหน้ามาพี่ข่อยก็ยังตีกลับ
เป็นจะได้ค่ะ
มันแบบบ่อยากเฮ็ดหยังเลยนะ
เมื่อวานนี่คือว่าไปเข้าห้องหมอบ่
เอามันเจ็บท้องเด้
เป็นยังไง
มันไปกวดเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเป็นกระเพาะ กระเพาะกระเพาะขึ้น
เฮากินข้าวตรงเวลาเนาะ
ไม่เกี่ยวที่แม่ข่อยกินหยังมื้อนั้นน่ะสุดผู้สุดคุยอะไรมื้อนั้นก็ได้แต่กินแม่พิษนำตัวใดบาดเอาบ่
ก็เลยบ่ฮู้เนาะ
อ่า
มันยังสาที่เจ้ากิน
ไปกินนะบ่มีเนื้อจ้ำปลาแดกบอง
ตัวประเด็กบองหั่นแหละ
ปลาแดกบองได้กินจะได้เลยบ่ได้น่ะจ้ำเปิมเปิมไปบ่น่ะ
ตัวประเด็กบองหั่นแหละเพราะ ประเด็กบองมันสิมีค่ามีแต่ไข่มีอยู่หั่นมันเลย
เออ
แม่
ติด แม่นแม่นตัวนั้นแหละ
คือว่าบาดมันสิเป็นบ่วะ
เนี่ยบามันอยากเป็น
เจ็บขึ้นมาบาดเดียวเลย
โอ
ตอนแรก้ไปกวดเบิ่งน่ะโอ้ย่านบ่รอดแท้ๆเด้ข่อย
แต่เก่าเคยกินอยู่บ่
แต่เคยกินยังแต่เก่าก็กินไปว่าถ้าอ้ามันก็บ่ได้เป็นหยังนะ
บะ บะมันจะขึ้นเนาะ
ว่ามันจะขึ้นเป็นเนาะ
แต่ว่ามันจะเป็นนะ
บะมันจะขึ้น
กินไปโดยตื่นเช้ามาเจ็บท้องงงอยู่หั่นเอาคิดว่า เจ็บท้องอยากกินข้าว
กินข้าว
แต่ว่าว่านี่เฮากินข้าวบ่เต็มที่วันใดที่นะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวกินข้าวไปมันสิเซา
เดี๋ยวไปเช้า
อืม
กินข้าวลงไปก็ยังคือเก่าว่ะยังวน
เจ็บต่อที่
กันอยู่บ่ได้
บ่แม่นเด้อเด้อ
อ๋อตัวพุ่งหน้าว่าสิมาพี่รถ โอ้มันสิไปรอดอยู่บ่คือเมื่อลอยเขาลอยเข้าบัดนี้
อ่า
จอดนอนอยู่ปั๊มแบบชั่วโมงนึง
อ่า
ก็ยังกินยาแล้วกันจอดนอนอยู่ปั๊มแล้วก็
เป็นอืมเป็นไม่ได้ซ้ำอันนี้ไข้แล้วบ่
ยังคือเก่า วันนี้อ่ะมื้อนี้ใครแล้วบ่ดิ
เออก็เลยไปได้
ไปหาหมอแล้วซ้ำมาถ้าโดนเตือนเอานี่แล้ว
พี่ชับปิดทิมบ่ใครอยู่ไปหาหมอแล้วมันเศร้าเนาะคันไปหาหมอบ่เศร้าอีแล้วมันยาก
โอ้ ยว่า
เนาะสาวจ้อยเนาะ
เออ
เลย
สาวจ้อยแล้วเจ็บฟรีไปหาหมอก็มานอนคือเก่าแล้วว่ะ
ว่าตัวตัวท้องนี่มันมันไงคือว่าเป็นเป็นคนละแบบเด้
แม่ แม่นอันนั้นเป็นตุ่ม
มันนั้นเป็นแผลเด้ เออ
เมื่อยก็พักผ่อนก่อนได้จังเฮ็ดใหม่
เลย
มันเครื่องมันอย่างเนาะบ่เครื่องบ่
อืม เมื่อยได้
ผ่านผ่านเนาะ
เมื่อยก่อนพักผ่อนก่อน
เอาว่าเสียลองนวดเนี่ย
โอ้ โหบ่ได้ยอมเลยโห
ปล่อยมันร้อนเดียว
สิฮุบไปทิ่มอีกแล้ว
เลย
อ่
โอ้
ให้มันเป็นไปนำ
า เป็นเป็นไปน้ำเอาเอาสะเบิ่งเอาเอาเอาไม้มาก่อนจะไหนเหรอว่า เออว่าสลีฮุบแม่ว่าสลี โอ้ โห เอาเอาให้ว่าสลีฮุบช่วยเราให้กล้ามใหญ่
เดี๋ยวจะกล้ามได้น่ะ
ฮะ
กล้ามมันนี่เลย
ว้า โอ้โหห่าน แล้วไปฮุบไปภูมิหันตะ
บ่ย่านเนี่ยย่านพุ่งนะ
ย่านบ้งเอ้าผู้ชายก็ย่านบ้งบ่
ย่านแถวแตกแม่งแล้วเนาะ
<laughs> ว่าสลีก็ได้ วันนี้เราเจ็บแฮงโอ้ยเราตะกะบะเราก็มือซื่นนะ
มันก็เออเรื่องใคร
มันค่อยดีไปน้ำน้องเนาะ
ถ้าว่าวัวมันออกแล้วก็มันก็ให้
หักหัวนี่ยังเนาะใจเนาะหัวมันยัง ยังบ่ทันออกเบิด
ออกก็น้ำหนองเนาะ
ออกน้ำนองเล็กหน่อยซื้อคันมันออกนะโยบแล้ว
แม่น
อ่า ฮ่าเจ้า บอสลีแล้วเก็บซอย
แม่นอยู่เรื่องนี้บ่ง
เอ้าก็สิเป็นแนมมันกว่า อืม ข่อยแล้วผู้หนึ่งเรื่องบ้งนี่ ย่านคือหยังนี่
ต่อต่อ
อืม ผ้าและเข่าคักชับ ถ้าเข้าใกล้ๆนึกว่าเจ้าก็ได้ <laughs> อยู่ไกลก็ได้
ว่าแต่ว่าเซนเนอร์อยู่ไกลกัน
ฮะ ว่าไกลใครเนี่ยมันนั่น
จะไปกู้เนาะ
ไอ้นั่นอยู่เห็นอยู่
เออ โอ้ยก่อยกะมีแต่ I love you ช่วงนี้
แต่เรื่องอยู่ดิ
I love you ตลอดชั่วโมงนี่บ่เศร้าจักเทื่อ
เมื่อไรบัด
เมื่อยแล้ว เออ
ช่วยในหอบได้มัน
อ๋อเราว่าเรานั่นเราว่าบ่เมื่อยเราว่า
ไปเรื่อยนะเนาะอากาศบ่ที่ก็โอเคอยู่นี่
เฮ็ดเรื่อยๆเรา พอเฮ็ดเฮ็ดไป
บ่เดือดเนาะ
อยากให้มันเป็นเราอ่ะ โอ้ได้หลายเติบไปได้โห พวกมันอ่อนดิกองทั้งนี้ยังบ่ทันได้ศีลเลยบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอาศีลให้เราไป ป้อนข้าวลูกแล้วก่อน อ้า
มันคืนคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
กินแห้งว่า
สิ้นแห้งสิ้นแห้งเอ้าสิให้เราไว้ป้อนลูกแล้ว สาวจ้อย ได้ป้อนลูกเจ้า
เจ็บอยู่ได้นี่เนาะ
เบิ่งดูหาเบิ่งดูหา ยังบ่ได้สุกแล้ว
ไปกินได้เนาะ
แล้วว่าสิชี้เบิ่งไว้
เบิ่งหาเบิ่งดูหอมบ่
ปฏิโชคกับบี้แต่ไว้เนาะ
ยังไปทอดไว้ป้อนข้าวลูกเด้อ ซีนแห้งนางไปซื้อมาแต่เซโนพอได้ซีนมาจากเซโนเนาะ อาจารย์ใดก็ สิขอโตวก่อนพอเซนเด้อข่อยกับวันนี้เด้อทางสาวจ้อยกับพักผ่อนแน่โดยผู้ทางพอเซนกับวาสลีโดยโดย
โดยโดยโดย โดยโดย
สบายดี <coughs> โอ้ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะวันนี้สบุญกสิขอโตวลาพระเจ้าไปก่อนพอกันในคลิปหน้าพี่น้องซอยสาวจ้อย ตัดฟืนเนาะก็เลยซื้อสิ้นแห่งฝากลูกเราเด้อาจจะได้กับพ่อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสบายดี